บทที่ 16 ไทเองก็ตกใจไม่น้อยที่เห็นหยา ชายหนุ่มทักทายหล่อนสองสามประโยคไม่ให้เป็นที่จับผิดสังเกตของเล็กกับเหลิม แล้วต่างฝ่ายก็ถอยออกไปยืนกับคนละมุม เหลิมซะอีกที่ตรงกันข้ามตามเข้ามาจับเนื้อจับตัวไท โอ้โหเฮ้ไท แต่งตัวอย่างนี้หล่อเป็นบ้า ขอควงสักวันแล้วกันนะ ว่าแล้วก็แกล้งคล้องแขนไทหน้าตาเฉย หญิงสาวมองรูปร่างหนุ่มสูงใหญ่ที่อยู่ในชุดเสื้อยืดสีขาว แจ็คเก็ตสีดำ เข้ากับกางเกงยีนสีเดียวกัน จริงอย่างที่เฉลิมขวัญว่า วันนี้เขาดูดีขึ้นมาก มากจนหยาเองยังแอบอดมองไม่ได้ แต่แล้วก็รีบเตือนตัวเอง ไปสนใจอะไรกับคนใจร้ายพรรค์นั้น ทั้งหมดเดินมารวมตัวกันที่หน้าคอนโด ก็มีรถคันโตหรูหราอู้ฟู่วิ่งมาจอด แล้วทศวุฒิก็ก้าวลงมา หวัดดีครับทุกคน หนุ่มหล่อเจ้าของศูนย์การค้ามาดเนียบ รีบเดินมายืนข้างๆหยาแสดงความเป็นเจ้าของ หยาก็ยิ้มรับอย่างสดใส ไทหน้าเสียไปนิดแต่แกล้งทำเป็นไม่สนใจ ก็น่าจะรู้อยู่หรอกว่าคนอย่างหล่อนเขาไม่สนใจคนธรรมดาอย่างเขาหรอก บรรยากาศตั้งท่าจะอึมครึมอย่างไม่รู้สาเหตุ จนเล็กต้องเป็นฝ่ายแนะนำ นี่ไท เพื่อนลูกน้องพี่เอง ทศ ไทยื่นมือมา ยินดีที่ได้รู้จักครับ ทศก็จับมือไหล่ตอบแล้วยิ้มให้ เช่นกันครับ ชื่อคุณไทผมว่าคุ้นๆนะ แต่เราคงไม่เคยรู้จักกันมาก่อน ไม่รู้จักกันหรอก เล็กเป็นฝ่ายบอก ไทเข้ามาจากต่างจังหวัดจะมาดูงานมหกรรมแก้จน งั้นก็ดีสิครับ เพราะงานนี้ผมเป็นคนจัดเอง บูธต่างๆผมก็เชิญมาด้วยตัวเอง รับรองงานนี้แก้จนได้จริงๆ ไม่อยากรู้ว่าคุณไทก็สนใจงานแบบนี้เหมือนกัน ไทเหลือบไปมองหยานิดนึงก่อนตอบ พอดีเจ้าของที่เขาปิดตลาด ผมก็เลยต้องมาดูลู่ทางไว้ จะได้มีเส้นทางทำมาหากิน เพียงไทตอบเท่านี้ทศก็จำได้ มิน่าทำไมถึงได้รู้สึกคุ้นนัก ที่แท้ก็นายเป็นไท คนที่ชิดชัยเคยเอ่ยถึงนั่นเอง และพอรู้ปฏิกิริยาของทศวุฒิก็เปลี่ยนไปทันที หนุ่มมาดดีไหวไหล่ ก็ดีครับ การที่เรารู้จักช่วยตัวเอง จะได้ไม่เป็นภาระให้กับคนอื่น ไปกันเถอะหยา โอบเอวหยาหน้าตาเฉย และหยาก็มีมารยาทพอที่จะไม่สะบัดออก ไปก่อนนะคะพี่เล็กพี่เหลิม หญิงสาวไม่ชายตามองไทแม้แต่น้อย ไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเขามองตามหล่อนอย่างเจ็บปวด ที่สุดไทก็ต้องรีบหยุดความรู้สึกไว้แค่นั้น บอกตัวเองให้สนใจกับงานที่กำลังรออยู่ข้างหน้า ซึ่งเขาจะทำให้ชาวตลาดผิดหวังไม่ได้ ทุกคนต่างมุ่งหน้าไปยังงานมหกรรมแก้จน และพอถึงงาน ทศวุฒิก็พาหยาเดินชมรอบงาน นี่เป็นแค่พื้นที่บางส่วนในศูนย์การค้านะหยาที่ผมได้กันไว้จัดงาน ไม่กี่วันเฉพาะค่าให้เช่าพื้นที่ก็เป็นเงินหลายล้านแล้ว นี่แหละสาเหตุที่ผมอยากให้คุณทำศูนย์การค้าเร็วๆ เพราะมันทำรายได้ให้เราได้หลายทาง หยาเข้าใจค่ะ ตอบเสียงเหนื่อยๆ อะไรบางอย่างไม่รู้รบกวนจิตใจจนแทบหมดอาลัยตายอยาก กวาดสายตามองไปทางกลุ่มเล็ก เหลิมก็เห็นเป็นไทยยืนเด่นสง่า ร่างสูงใหญ่ของเขาปะปนในกลุ่มผู้คนที่เข้ามาชมงาน เขาหันมาเห็นหล่อน และหยาก็รีบหลบตา เป็นจังหวะเดียวกับที่สวุฒิบอกว่า ไปทางโน้นดีกว่า ผมจะพาคุณไปหาคุณพ่อคุณแม่ ทศวาดวงแขนโอบเข้าที่รอบเอวหยาแล้วเดินไปอีกทาง มาดของหนุ่มนักธุรกิจมาดดี ทำเอาเล็กกับเหลิมที่เดินตามมาอดพูดไม่ได้ ไอ้ทศนี่มันมาดดีจริงๆ ปริ้งเหรอ เหลิมหันมาคำราม ไอ้บ้า ฉันเป็นทอมมาตั้งแต่เกิดเว้ย ไม่ใช่ประเภทพอเปลี่ยนมดลูกเป็นกระเจียวปุ๊บก็เกณฑ์ทหารได้เลย อ้าว ฉันก็นึกว่าแกเป็นเพราะสังคมบังคับ คือหน้าตาไม่ดีไม่มีใครจีบ เลยต้องแปลงกายปะปนมาในหมู่ผู้ชาย พอสบโอกาสก็กลายร่างเป็นหญิง ไม่งั้นแกจะว่าไอ้ทศมันหล่อทำไมวะ ฉันไม่ได้ว่ามันหล่อ เหลิมปฏิเสธ ฉันว่ามันมาดดี มีสง่าราศีแบบคนรวย เข้าใจไหม ดูสิ มันเดินไปทางไหน คนมองมันตรึม ไทยมองตาม แล้วก็เห็นจริงดังที่เหลิมว่า ร่างสูงสง่าของทศวุฒิบ่งบอกถึงบุคลิกของผู้มีอันจะกิน ดูหล่อสุภาพมาดดีเกินกว่าคนเดินถนนธรรมดา ยิ่งเดินเคียงคู่ไปกับหยาที่มีรูปร่างโปร่งระหง รูปหน้าเรียวงามราวกับนางแบบ ก็ยิ่งทำให้ผู้คนหันมามองอย่างสนใจ เพราะผู้ชายก็หล่อ ผู้หญิงก็สวย ไทยอดก้มมองตัวเองไม่ได้ แล้วก็ต้องเสมองไปทางอื่น เพราะไม่มีอะไรที่จะเทียบได้กับทศวุฒิสักนิด แม้กระทั่งได้ยินเสียงเล็กพูดต่อไปว่า น่าภูมิใจแทนยายหยาเหมือนกันเนาะ มีแฟนทั้งทีก็มาดดีเป็นบ้า ไม่รู้หรอกว่าคนที่กำลังถูกกล่าวถึงกำลังยืนสงบนิ่งอยู่ต่อหน้าบิดามารดาของทศวุฒิ คุณวิชาน่ะไม่เท่าไหร่ แต่คุณนันทนากวาดสายตามองหยาตั้งแต่หัวจรดเท้า เมื่อผู้เป็นลูกชายแนะนำว่า คุณพ่อคุณแม่ครับ นี่จิรัชยา หยาที่ผมเคยเล่าให้ฟัง แล้วท่านก็ถามหยาว่า ลูกเต้าเหล่าใครจ๊ะ โทษที พอดีงานฉันยุ่ง ไม่มีเวลาสนใจใคร คุณพ่อของหยาทำตลาดที่ลพบุรีค่ะ หยาตอบเรียบๆ พอจะรู้อยู่บ้างเรื่องที่ท่านไม่ค่อยชอบใจว่าที่สะใภ้คนนี้เท่าไหร่นัก แต่จะทำอย่างไรได้ เพราะใช่ว่าหล่อนจะเต็มใจนักที่ทศวุฒิพามาแนะนำอย่างนี้ จึงทำให้เฉยเสีย ท่านจะได้ไม่ขวางหูขวางตานัก แต่แทนที่คุณนันทนาจะชอบใจ ผู้สูงวัยกว่ากลับชักสีหน้าหมั่นไส้เหลือเกิน กับท่าทียโสโอหังของแม่เศรษฐีบ้านนอกคนนี้ ใจอดเหน็บไม่ได้ว่า อ๋อ ที่ว่าจะเปลี่ยนตลาดเป็นศูนย์การค้า แล้วจะไหวเหรอจ๊ะหนู เงินลงทุนไม่ใช่น้อยๆ ผมถึงจะไปช่วยดูแลหยาไงครับคุณแม่ ทศรีบออกตัวช่วย แต่กลับถูกผู้เป็นมารดาเอ็ด เอาตัวเองให้รอดก่อนเถอะตาทศ เรื่องที่จะหาสินค้าไปเปิดตลาดที่ญี่ปุ่นไปถึงไหนแล้ว เลือกได้บ้างหรือยัง ทศวุฒินิ่ง ทำไมเขาจะไม่รู้ว่าคุณนันทนากำลังคิดอะไรอยู่ ชายหนุ่มอึกอักจนเป็นผู้เป็นบิดาต้องติงเสียงเข้ม ไปเร่งอะไรกับลูก ไปดูสินค้าทางโน้นดีกว่าคุณ เผื่อจะถูกใจ ท่านตัดบท แต่คุณนันทนากับยิ่งฉุนเฉียว หล่อนหันมาเอ็ด ยืนเฉยทำไมละทศ มาช่วยแม่เลือกด้วยสิ ครับ ทศรีบรับคำพร้อมบอก ไป หยา แต่กลับเจอสายตาของคุณนันทนาที่บ่งบอกว่าไม่ไปจะดีกว่า หยาจึงเป็นฝ่ายออกตัวไปว่า ไม่เป็นไรค่ะ ไปคุณไปช่วยคุณแม่เถอะ หยาจะเดินดูอะไรในงานสักหน่อย แล้วต่างก็แยกย้ายกันไปตรงนั้น หญิงสาวเดินตรงเข้าไปในงาน ชมนั่นชมนี่ไปเรื่อยกับกลุ่มสินค้าออท็อปที่ขนกันมาในงาน ใจกวัดไปถึงวันที่ไทยพาไปชมสินค้าพื้นบ้านของพี่ทับทิม ที่นั่นก็มีอะไรคล้ายคลึงกับที่นี่ หากแตกต่างกันก็ตรงที่สินค้าที่ออกในงานมหกรรมแก้จนนี้ ดูจะมีโอกาสในการนำเสนอต่อผู้บริโภคมากกว่าสินค้าที่ผลิตโดยกลุ่มแม่บ้านเล็กๆ ที่ไม่มีเครือข่ายใดรองรับ อดคิดถึงเขาไม่ได้ ไม่รู้หรอกว่าไทยเองก็เห็นหล่อนและแอบเดินตามหยามาเงียบๆเช่นกัน และก็ทันเห็นสตรีสูงวัยท่าทางผู้ดีจัดนางหนึ่งเดินตรงหรี่มาที่หยา เดี๋ยวก่อนเธอ หยานหางไปมอง คุณแม่ ฉันชื่อนันทนา และก็มีลูกชายคนเดียวคือทศวุฒิ เอ่ยด้วยน้ำเสียงเรียบเฉย แต่ก็ทำให้หยาหน้าเจื่อนไปได้เหมือนกัน ไทยยืนมองอย่างเห็นใจ และได้ยินผู้มาเยือนพูดกับหยาว่า พูดตรงๆนะ ธุรกิจวงตระกูลของฉันมีเยอะแยะมากมาย ซึ่งต่อไปทศจะต้องเป็นคนดูแลทั้งหมด ตอนนี้ฉันอยากให้ทศทุ่มเทเวลาทั้งหมดทำงานเพียงอย่างเดียว และอีกอย่าง คนที่จะมาเป็นเพื่อนทศก็ควรที่จะอยู่ในระดับเดียวกันกับทศ พูดแค่นี้หวังว่าเธอคงเข้าใจ พูดแค่นั้นแล้วสตรีสูงวัยนางนั้นก็เดินจากไป ไทยเห็นหยาอึ้งไปครู่หนึ่ง ก่อนที่จะเดินดูงานต่อด้วยลักษณะอาการของคนที่ใจลอย เหมือนน้ำท่วมปากกลืนไม่ได้คายไม่ออก ไม่ชอบใจนักกับการดูถูกดูแคลนด้วยวาจาเช่นนี้ เพราะถึงหล่อนจะเป็นคนต่างจังหวัด แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าจะยากจนข้นแค้นและไร้ศักดิ์ศรี จนต้องมาตามติดพันผู้ชายรวยๆ หล่อนวางทศวุฒิไว้ในฐานะเพื่อนชายคนสนิทเท่านั้น แม้จะรู้ว่าฝ่ายนั้นไม่ได้คิดกับหล่อนแค่เพื่อน การกระทำที่เขาคอยดูแล take care เธอนั้น ก็เหมือนกันกับคู่รัก อยากโทษตัวเองนักที่ไม่รู้จักปฏิเสธ ปล่อยให้ทศวุฒิเข้าใจผิดจนเป็นเรื่องราวใหญ่โต เดินเรื่อยเปื่อยภายในงาน แล้วหยาก็พาตัวเองมาหยุดอยู่ที่บูธขนม ที่นั่นมีวุ้นหน้าตารูปร่างแปลกๆ หน้าตาน่ากินเต็มไปหมด ใจคิดไปถึงบิดา เถ้าแก่ฮงชอบนักแหละกับขนมหวานชนิดนี้ การรังเกียจรังงอนของคุณนันทนา ดูจะทำลายความรื่นรมย์ที่มีทั้งหมด บางทีคนเราก็ต้องคิดถึงคนที่รักเรามากกว่าคนที่เรารัก เสียงคุ้นหูเอ่ยขึ้น พอหันไปหยาก็เห็นร่างสูงใหญ่ยืนอยู่ไม่ห่างจากหล่อนนัก นายไทย เถ้าแก่ชอบกินขนมหวานไม่ใช่เหรอ ไทยเอ่ยเสียงเรียบๆ แต่ตรงใจหยาเพง ส่วนคนขายได้ทีก็เชียร์สินค้าใหญ่ ซื้อไหมครับ ถ้าซื้อเราแถมสูตรทำวุ้นแบบลับเฉพาะ เหลือเพียงเล่มเดียวเท่านั้นนะครับ รับรองแก้จนได้แน่นอน ซื้อไปหัดทำให้เถ้าแก่ทานสิ ไทยบอกด้วยความหวังดี แต่หยากลับปฏิเสธ เพราะพอจะรู้ว่าอีกฝ่ายมางานนี้ด้วยวัตถุประสงค์ใด ไม่เป็นไร นายซื้อไปเถอะ และอะไรไม่รู้ที่ทำให้หยาตีรวนเขาหน้าตาเฉยว่า ฉันว่าบางทีนายจำเป็นที่จะต้องใช้มันมากกว่าฉัน ไม่เป็นไรของผมยังไงก็ได้ ไปตายเอาดาบหน้าอยู่แล้ว เมื่อถูกไทยลวนก็ลวนกลับไปบ้าง ได้ผล หญิงสาวหน้างอขึ้นมาทันที พร้อมบอกเสียงแข็ง ไม่เป็นไร คนขายเห็นท่าจะไปกันใหญ่รีบแทรกขึ้น เอางี้ดีกว่าครับ คุณผู้ชายก็ซื้อให้คุณผู้หญิงก็สิ้นเรื่อง ได้ซื้อได้รับทั้งสองคนโอเคนะครับ ไม่รอให้ตอบรับหรือปฏิเสธ หนุ่มคนขายรีบจัดแจงรับเงินจากไทย แล้วห่อหนังสือส่งให้หยา แต่หญิงสาวไม่รับ ไทยเสียอีกต้องเป็นฝ่ายถือหนังสือไว้เอง จังหวะนั้นเองที่เล็กกับเหลิมและดอกแก้วกับกอกล้วยก็เดินมา ไทยยิ้มให้ดาราสาวนิดๆ เป็นเชิงทักทาย เพิ่งรู้เหมือนกันว่าหล่อนก็มางานนี้ ดอกแก้วเสียอีกที่เป็นฝ่ายพูดขึ้นมาว่า โชคดีจังที่ได้เจอไทย พอดีแก้วมาถ่ายรายการกับพี่เล็กพี่เหลิมนะคะ แล้วหล่อนก็ปราดเข้ามาเบียดหยา ยืนเคียงคู่กับไทยหน้าตาเฉย หยาไม่พอใจนัก แต่ทำอะไรไม่ได้นอกจากยืนหน้าบึ้ง เหลิมเสียอีกที่เป็นฝ่ายคลี่คลายสถานการณ์ ไปไทย หยา ไปทานข้าวกัน พี่ถ่ายงานเสร็จแล้ว ไม่รอฟังคำปฏิเสธ เหลิมคว้าข้อมือหยาให้เดินไปด้วยกันทันที จากหางตาหยาเห็นดอกแก้วเดินเคียงคู่ไทไม่ห่าง อารมณ์ขุ่นมัวเกิดขึ้นโดยไม่รู้สาเหตุ แม้กระทั่งเข้าไปนั่งในบูธอาหารเล็กๆภายในงาน ดอกแก้วก็ยังไม่ยอมถอยห่างจากไท แถมคอยเอาอกเอาใจด้วยซ้ำ น้ำมะตูมชื่นใจดีนะคะคุณไท พูดไม่พูดเปล่า ดอกแก้วยื่นแก้วน้ำนั้นให้ไทอย่างอ่อนโยน และไทก็ยิ้มรับบอกเสียงนุ่มว่า ขอบคุณครับ หยาหน้านิ่ว พยายามไม่สนใจกับภาพที่อยู่ตรงหน้า แต่กระนั้นก็ยังเห็นดอกแก้วเอียงหูพูดคุยกับไท งานวันนี้มีประโยชน์มากเลยนะคะคุณไท ดอกแก้วได้เห็นงานที่เป็นภูมิปัญญาชาวบ้านมาหลายอย่าง ทั้งของกินของใช้ แต่น่าเห็นใจจังนะคะ สินค้ากลับไม่ได้รับความสนใจเท่าที่ควร กอแก้วได้ทีรีบสนับสนุนดาราสาว ก็ทุกวันนี้คนเขาเห่อของนอกนี่คะน้องดอกแก้ว จะเสื้อผ้ากระเป๋ารองเท้า ต้องแบรนด์เนมของนอกหมด คนที่ไม่เห่อก็เห็นจะเป็นคนบ้านนอก นั่นน่ะสิ ดอกแก้วถึงได้สงสารชาวบ้าน แต่ทำไมก็ไม่รู้นะคะ คนต่างจังหวัดถึงอยากเข้ามาอยู่ในกรุงเทพ ไม่เห็นจะรักแผ่นดินที่เกิดเลย นี่ถ้าดอกแก้วเลือกได้ ก็อยากจะอยู่ที่ต่างจังหวัด อยู่กับธรรมชาติสวยๆ ผู้คนน้ำใจงามๆ ไม่ใช่กรุงเทพที่มีแต่ความวุ่นวาย เต็มไปด้วยที่ผู้คนแข่งแย่งชิงดีชิงเด่น และวัดคุณค่ากันด้วยเงินอย่างนี้หรอกค่ะ พูดไม่พูดเปล่า ดาราสาวกลับปลายตามาทางหยาอย่างดูหมิ่น หมั่นไส้นักยายเจ้าของตลาด ถูกกระแทกแดกดันขนาดนี้ยังจะมานั่งเฉยอยู่ได้ แต่คงไม่มีใครสังเกต เหลิมจึงชมดอกแก้วกาลบุงหนิงอย่างจริงใจว่า ไม่น่าเชื่อว่าจะมีคนคิดอะไรเหมือนกับนายไทเดะ ตายจริง คุณไทก็คิดเหมือนกับดอกแก้วเหรอคะ แกล้งทำทีไปอย่างนั้น ทำไมหล่อนจะไม่รู้ว่าชายหนุ่มเจ้าของฟาร์มเห็ดอนุรักษ์บ้านเกิดขนาดไหน เขากำลังต่อสู้เพื่อชาวตลาด และที่มางานวันนี้เขาก็มาเพื่อช่วยชาวตลาดเช่นกัน สบตาเขาด้วยแววตาใสซื่อ ตั้งใจฟังเมื่อเขาบอก ผมเพียงแต่อยากตอบแทนคุณของแผ่นดินถิ่นที่ผมเกิดเท่านั้นเองครับคุณดอกแก้ว ดอกแก้วได้ทีก็รีบสำทับ พร้อมปลายตามองไปที่หยาอีก ถ้าคนต่างจังหวัดทุกคนคิดแบบเดียวกับคุณไทยก็ดีนะคะ เมืองไทยของเราจะได้น่าอยู่ เพราะทุกคนได้พัฒนาบ้านเกิดของตัวเองให้เจริญยิ่งขึ้นยิ่งขึ้น จริงไหมคะคุณหยา รู้ว่าถูกกระแทกแดกดัน เพราะในขณะนี้หล่อนเป็นคนเดียวที่อยู่ในฐานะนายทุน ผู้ที่กำลังจะสร้างศูนย์การค้าโดยไม่คำนึงถึงคนส่วนใหญ่ แต่ใครจะรู้ว่าลึกลงไปแล้วหล่อนรู้สึกยังไง มีหลายอย่างกดดันจนทำให้หล่อนต้องตัดสินใจอย่างนั้น รวมทั้งนายเป็นไทยคนนี้ด้วยที่ทำให้หล่อนตัดสินใจปิดตลาด แต่ครั้นที่จะต่อปากต่อคำ หยาลุกขึ้นแล้วบอกว่า เออ หยาขอตัวเข้าห้องน้ำก่อนนะคะ ว่าแล้วก็ออกไป ไม่รู้ด้วยซ้ำว่าดอกแก้วก็ขอตัวกับทุกคนมาห้องน้ำ แล้วเดินตามร่างโปร่งระหงมาอย่างเงียบๆ สองสาวหันมาทันกันที่หน้าห้องน้ำพอดี และดอกแก้วก็เป็นฝ่ายเดินมาขวางหน้าหยาก่อนจะพูดว่า ทนฟังไม่ได้เหรอคะคุณจิรัชยา